ถึงแล้วสักทีหนึ่งเลยนั่นเนี่ยโอ้ยแล้ว เลยแล้วซึ่งนั้นก็จะได้มาถึงตรงนี้เนี่ยมันยากชะมัดเลยนะเนี่ย เอ๊ะอะไรขอรับก่อนนะรับสามนี่ขอรับนี่ดูก่อน และบนที่คนอื่นเราไม่โดนสักอันหนึ่งเลย นี่ก็นี่ดูนะดูนะกูก็เล่นในมือถือนะ เอาพร้อมกัน เอ๊ะมันมีความสามารถอะไรนะ เอ้าไม่มี โอ้โหหลอก คืออย่าใช้ไอ้ เอ้า เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย นี่เอ้าไม่มีเอ้าไม่มี ลองใช้อันนี้ดิอีกอันนึงดิ เอ้าไม่มีเอ้าไม่มี เอ้าไม่มี เฮ้ยเฮ้ย นี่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  ชวับชวับ ลองเดินลงไปก่อนก็เสียก็เสียวะเนี่ยเอ้า เฮ้ฉันซึ่งคนฉันชนะแล้วเว้ย ชนะแบบอย่างสมเกียรติเลย แล้วซึ่งเรียกฉันว่า เรียกฉันคนนี้ว่า นัก และซึ่งนักนั่งรถไฟในตำนานเนี่ยแหละ <laughs> เรียกฉันสั้นๆนี่แหละ <laughs> โอเคนะเอ้ย โอเคนะ ต่อไปนะไปถึงโอเคนะไปแมปที่สองกันเลย แบบ เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนมันจะไม่มี แบบที่สองก็คืออะไรนะ อันนี้หรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าอันนี้นะ แล้วใครคนไหนไม่เล่นก็ไม่เล่นและซึ่งคนอย่างฉันไม่สน คือใครคนไหนที่เล่นแมปไหนที่และซึ่งคนอย่างฉันก็จะเล่นทุกแมปให้หมดเลยเล่นแมปทุกแมปให้หมดเลยใช่จริง คือก็เหมือนกับอะไรนะที่อยู่ในการ์ตูนเรื่องชาวได้ที่แบบอะไรนะจะทอดจะผัดหรือจะทอดก็ดี ใช่เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่กูกดเห็นไหมนี่ มันส่งสติกเกอร์ไปหน้าแมวตัวเนี้ยไอ้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย เอ้าแล้วเขาไปแล้วเอ้า <laughs> ดูหน้า แล้วก็เหมือนแบบ อ่ะแล้วก็เอาอะไรแล้วซึ่งเราของเกมเมอร์ก่อน เอ้ามันก็ปกตินี่ไม่เห็นมีอะไรนี่ แล้วซึ่งเขาก็เป็นสติกเกอร์ตลกอ่ะ เห็นไหม อ้าวไม่ได้อ่ะจะทำไมถึงไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้ โอเคนะแล้วก็ข้าผมตายคือ และซึ่งผมนะซึ่งก็ จะทำเนี่ยก็คือ กินของที่ไม่ใช่ของผิดนะเอา และดูหน้ามันดีกับและยังกับมันบอกผมว่าและแกจะเป็นเหยื่อรายต่อไปในวันนี้แหละยังไงอย่างนั้นนะ <laughs> แล้วก็จะได้เอ้าไอ้หมอนี่ เอาไอ้หมอนี่มันเก่งอ่ะมันเก่งอ่ะ และโอ้โห ซึ่งนายโคตร โคตรเลย ซึ่งนายก็ยังชนะคนอื่นไม่ได้เลย เฮ้ยเบคอนแล้วซึ่งคนที่ฉันก็นึกถึงไอ้หมอนี่ขึ้นมาเลยอ่ะไอ้เบคอน เพื่อนรักของนายอ่ะ ยังอ่ะ หน้าตามันคุ้นๆเฮ้มันเหมือน ไม่มีแสดงว่ามันคือผีมันคือผี นีโน่ เอาฆ่ากันอ่ะ เอาลุงชอนชัยตายไปแล้ว ชื่อนี้มันโคตรไม่ได้ศักดิ์ศรีมากเลยนะเนี่ย นักสู้พันข้าวเหนียวไอ้นี่นี่อยากฆ่ามันเป็นคนแรกก่อนเลย คือแล้วคือคนใช้ก็จะฆ่ามันเป็นคนแรกก่อนเลยเพราะฆ่าคนอื่นมันเล็งไปหามันนะคือแล้วซึ่งคนฉะนั้นแล้วซึ่งนั้นก็จะสะใจมากๆเลย ด้วยนะ <laughs> แต่ซึ่ง ฆ่ากันไปกันมาอยู่นั่นแหละ อ่ะไอ้เจ้าหมอนี่มัน อันเดียวกันนะแล้วซึ่งมันไม่ใช่คุณเล่นอ้าวแล้วมันเดินไปหาโต๊ะกูก็หญิงจะโดนไหมกูก็หญิงจะโดนไหม แล้วคือแล้วสงบ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะคือคนที่ฉันจะเลือกใคร นี่จะฆ่าหมอนี่ก่อนเลยแกมานี่เลยฉันจะจ้วงแกฉันจะจ้วงแกถ้าคิดว่ามึงเวีย ตาย <coughs> ฉันตาย ไปต่อแมปที่3กันเลยเฮ้ย ตาย แมปอันที่3ก็คืออะไรนะ แมปลิฟ <laughs> ก็น่าจะรู้จักแมปลิฟนี้กันดีแต่ซึ่งผมนะซึ่งก็จะเล่น คือแล้วซึ่งผมจะเล่น25เกมเลย คือลิฟอ้าวเอ็มเจ้าคือแล้วซึ่งผมเคยเล่นยังเคยเล่นแล้วแต่ซึ่งผมนะซึ่งก็อยากให้ทุกคนลองดูแล้วก็ว่าคนอื่นยังไม่ได้เห็น ผมเล่นนี่ดิ เอาภาพดำอ๋อฉันเจอพาเธอลอยไอ้นี่ Slender Man แน่ๆเลยอ่ะมัน Slender Man นะ เต้นนี่ทำตัวเต้นนะแล้วคือแล้วสงนนั้นก็อยากตบหัวชิมชิม จริงๆเลยนะเนี่ย <laughs> อยากตบหัวแบบ โอ้ Slender Man Slender Man Slender Man นะครับคือ สวัสดีครับผมและผมนักข่าวเซย้วย นะครับ <laughs> มีคนและมีคนเป็นลม Slender Man <laughs> ไม่จริงมันคือ Slender Man มันคือ Slender Man มันคือ Slender Man มันคือ ตกใจหมดเว้ยไอ้ Slender Man จะตบหัว Slender Man ไปทีหนึ่งได้ไหมเนี่ย <laughs> แล้วคือแล้วสงนก็ไม่ได้บูลลี่นะแต่หน้าตามันโคตรตลกเฮ้ยไอหัวชีดจะกัดหัวมันซะหน่อย เอางำแต่หัวแต่ซึ่งเขาก็นายอยากกัดฉันนะมันกัดไม่ได้หรอกเว้ย ไอ้โง่ อะ อะไร อะไร อะ โอ้ โอ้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  โอ้เซนเซอร์เลยครับ แล้วถึงเอานิ้วมากดเลย เดี๋ยวก่อนนะ และนี่พี่ชายนายหรือเปล่าเนี่ยไอ้นุ๊บ <laughs> มัน โอ้ใจเกเรใจเกเรใจเกเรนะ <laughs> ใจเกเรอยากตบหัวทีหนึ่งเลยนะเนี่ย โอเคนะ โอเคนะ ไอ้นี่เนี่ยก็จะทำตัวเท่คิดว่า ตัวแกเฟี้ยวนักเหรอเฟี้ยวอยากตบหัวไปทีหนึ่ง
Some stay dry and others
นี่นั่ง นางไม่มี เบียบหัวไอ้คนใจเกเรนี่แหละ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ลากวัว หักวัว
อ้นไม่หนาวแล้วลูก
เอาวัวไป มิว จงทำให้วัวเอชิบไอชิบไอชิบไอแกะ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  เอะ โอ้ยเจอแก คือแกมันเป็น achievement หรือเปล่าเขาไม่แน่ใจครับ โอ้ยเอาโอเคโอเคโอเค โอเคออกก็ดีกว่า แล้วส่งไม่งั้นนะมันจะยาวไปครับครูครับ โอ้มีแบทของโปเกมอนด้วยครับคือขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับบาย